สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เปิดเรียนวันแรกนะคะ หลังจากปิดมาตั้งแต่ธันวานะคะ คือพฤศจิกาพอสอบเสร็จเนี่ย อ่า ปลายปลายพฤศจิกาเขาก็ปิดนะคะ ทีนี้โควิดระบาดนะคะ เขาก็ปิดยาวเลย จริงต้องเปิดหลังปีใหม่นะคะ แต่ว่าเขาก็ปิดยาวเรื่อยมาเลยค่ะ ตอนนี้จำนวนผู้ป่วยเริ่มดีขึ้น วัคซีนเริ่มมีการฉีดแล้วนะคะ แต่ว่ายังยังฉีดยังไม่เยอะค่ะ เขาทยอยฉีด ทีนี้เขาก็เลยเริ่มเริ่มเปิดบางอย่างนะคะ ช่วงนี้คือโรงเรียนเปิดวันนี้แล้วค่ะนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปเรียนทุกวันนะคะ เขาจะเปิดแค่บางวิชา อ่า อันนี้เปิดแค่วิชา denmark นะคะ วิชา dance เพราะว่ามันมันสำคัญ ส่วนวิชาอื่นเนี่ยเขาก็จะให้เรียนออนไลน์เหมือนเดิม ขอบอกว่าวุ่นวายมากเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี่นะคะ เรียนวิชาอังกฤษอยู่นะคะ แต่ก็ดีคือวิชาอังกฤษเนี่ยจะจะไม่จะไม่เคร่งมาก ครูก็ไม่เคร่งมาก เราก็เลย <laughs> เรียนไปด้วยทำอะไรต่างๆไปด้วยนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ก็เลยจะเตรียมตัวไปเรียนวิชา denmark นะคะอ๋อ <laughs> วิชา dance ค่ะ dance นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมอาหารกันก่อนนะคะไปข้างนอกนะคะ อยู่ต่างประเทศเนี่ย สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเงินนะคะ ก็คืออาหารค่ะ <laughs> คือต้องเอาน้ำเอาอาหารแล้วก็ขนมต้องมีติดตัวติดกระเป๋าตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าเคยแบบไม่ได้เอาอะไรไป แล้วถ้าเราไปซื้อกินนะคะ ค่อนข้างแพงประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย บาท ขนมเนี่ยก็แพง คือแบบขนมก็ตกเป็นร้อยกว่าบาท ถ้าตีเป็นเงินไทยเราก็ต้องคำนวณเป็นเงินไทย เพราะว่าอาชีพนักเรียนเงินเดือนยังน้อยอยู่นะคะ เงินเดือนยังน้อยอยู่ ก็ต้องตีเป็นเงินไทยไว้ก่อนอะไรเงี้ย ทีนี้ก็รู้สึกว่าแพงแล้วมันไม่ถูกปาก คือแล้วมันหายากด้วยค่ะ เนี่ยเขาจะมีเป็นโซนของเขาเลยว่าโซนนี้เป็นร้านอาหาร ซึ่งมันก็จะไกลจากจากที่เราไปจากที่โรงเรียน ก็เลยสรุปก็คืออาหารแพงแล้วก็หายาก
สิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าเป็นการเรียนผ่านคอมพิวเตอร์ จะไม่ได้ใช้หนังสือนะคะ จะมีแค่ชีตแจก
ถึงแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ โรงเรียนข้างหลังนี่เลยค่ะ นะคะ เอ่อประมาณประมาณแปดโลนะคะ ตอนนี้ปากเริ่มแข็ง ตอนแรกที่ออกจากบ้านนะคะ มีแดดก็เลยคิดว่า อุ๊ย ปั่นจักรยานมาดีกว่า <laughs> พอปั่นมาเท่านั้นเลยจ้า ออกจากบ้าน สองร้อยเมตรนะคะ แดดไม่มี แล้วฝนเริ่มโปรยลงมา แต่ไม่เป็นไรค่ะ จี้ทนได้ ห้องอาหารปิดนะคะ ก็จะเอาแค่น้ำมาวางไว้ขายนะคะ นะคะ ย้ายห้องเรียนนะคะ มาเรียนข้างล่างนี้นะคะ เดินไปตรงนี้กันค่ะ ห้องสามสิบห้านะคะ สามห้า นี่ นี่นะคะ บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ เออถึงแล้วนะคะ พิมพ์เพิ่งมา พิมพ์เพิ่งมา น้องคนไทยนะคะ ข้างหลัง มา ไปเอาอะไรมา เป็นภาษาอังกฤษ อ๋อเออจะพิมพ์เหมือนกัน ครูกำลังเดินมาเช็ค เอ่อ เอ่อ ที่เราตรวจโควิดนะคะ เขาจะส่งผลให้ทางมือถือ เขาจะมีผลว่า เอ่อ เป็นหรือไม่เป็น ครูกำลังเดินมาเช็คนะคะ นี่เดี๋ยวจะขึ้นไปปริ้นงานนะคะ นะคะ เฮ้ยเจอเพื่อนคนไทยแล้วสวัสดี ดาสองดานะคะ ดา ดา นี่ก็ดานะคะ ปริ้นงานปริ้นเอกสารฟรีนะคะ แต่ว่าเราต้องใส่ password ของเรานะคะ คนนอกก็เลยไม่สามารถมาใช้ได้นะคะ อ่าเลิกเรียนแล้วนะคะ บ้าจริงข้างนอกลูกเห็บตกค่ะ ตกใหญ่เลย โอ้ จะปั่นจักรยานกลับบ้านยังไงคะเนี่ย เป็นหิมะ น้ำแข็งควบแน่นยังไงไม่รู้ มันเป็นน้ำแข็งนะคะเนี่ย เหมือนข้อตอกแตกเลยค่ะ โอ้โห ปุ๊บปะปุ๊บปะเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย โอ้โหแต่หยุดแล้วนะคะตอนนี้หยุดแล้ว ก่อนกลับบ้านนะคะเดี๋ยวจะแวะไปซื้อผักที่ร้านไทยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ถึงแล้วนะคะร้านเอเชียนะคะ เข้าไปข้างในกันค่ะ มีพนักงานมีพนักงานทำงานอยู่ในนี้นะคะ เขาไปเยี่ยมมาเขาไปเยี่ยมมากัน หาย
ไอ้
แอนดูเท้า ยุ่งไหม
ย่า มาดูอาหารเธอสิน่ากินกว่านี่
เออ นาง เมื่อก่อนนางไปเรียนด้วยกันนะคะตอนนี้นางออกจากโรงเรียนแล้วนะคะ อ้าวกินอาหารตรงนี้เหรอไม่มีเวลากินเหรอคะ โอ้
ก็แล้วแต่ค่ะแบบว่าร้านตัวเองอ่ะ
โอ้ย
<laughs> เจ้านายบอกว่าทำเหมือน เออร้านตัวเอง <laughs> ไม่มีเวลาพักจ่ายเต็ม
นี่นะคะร้านเอเชียนะคะ เดี๋ยววันหลังมาถ่ายโซนนู้นให้ดูนะคะ
แต่เราเกรงใจไงเราไม่ไป
วันนี้ของเข้านะคะของเยอะเลยนะคะ ค่ะ
เริ่มเข้าแต่ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอใช่ค่ะ โอ้โอ้โอ้หลีกฝรั่งหลีกฝรั่ง
พี่มาซื้ออะไรปลาทู
มะม่วงนะคะมะม่วงมะม่วงมัน
เล็บจะโดนแน่ๆล้างไม่ออก
โอ้มะมะกอกใหญ่นะคะมะกอกลูกใหญ่มีขนุนด้วยนะคะ ขนุนชิ้นใหญ่แต่ก็แพงด้วยค่ะ ผักก็เยอะนะคะวันนี้ของวันจันทร์วันอังคารใช่ไหม ของเข้ เมื่อวานนะคะผักเลยเยอะนะคะ
เข้าวันนี้แหละ
เข้าวันนี้เหรอเออ เนี่ยค่ะ จะกินอะไรดี บอลนะคะบอล อันนี้อะไรอ่ะ ใบเตยใบยอใบยอเผื่อใครห่อหมกนะคะ
เรียนครบเลยเหรอ
มีเห็ดหูหนูโอ้ยเก็บเอาตั้งต้นจ้ะ มะกอกนะคะเนี่ย นะ หัวปลีนะคะ
ไปกินข้าวบ้านที่ไหน
มะเขือมะเขือเพชร ยี่สิบโคน มีมะม่วงเล็กอันนี้ แข็งอยากกินมะม่วงแก้วไม่มีนะคะต้องซื้อกินเอา อยากกินมะม่วงแก้วไม่มีนะคะมะม่วงเล็กๆแบบนี้นะคะต้องกินแบบนี้ มะละกอนะคะแพงเด้อจ้าลูกหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อผักอันนี้ดีกว่า ดูนะคะของเพิ่งเข้าพริกพริกเขียว อันนู้นอันนู้นเป็นมะละกอแขกเดี๋ยวให้ดูนะคะเนี่ยมะละกอมะละเนี่ยมะละกอแขกเขาจะห่อแค่แบบนี้มาถ้าอยู่หลายวันมันจะไม่กรอบเหมือนมะละกอไทยมะละกอไทยจะห่อแบบนั้น จะสดกว่ากรอบกว่า คนละพัน มีมะรุมด้วยนะจ๊ะขอบอก มีเม็ดขนุนด้วยจ้า ขนุน กล้วยกล้วยกล้วยหักหมก หมูยอ หมูยอเวียดนามอร่อยนะคะแท่งละสองร้อยกว่าบาทนะ ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะคะ สองร้อยกว่าบาทมีแหนม แหนมดอนเมือง มีลูกชิ้นหมูนะคะ อาหารทะเล เนี่ยนะคะเยอะนะคะของตรงนี้ลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็ลูกชิ้นรวม ใบมะกรูดเนี่ยใบมะกรูด ตะไคร้ตะไคร้ก็ทำมาเป็นแพ็คๆอย่างนี้นะคะ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ หั่นมาเป็นแบบนี้ เผือกมีหมดนะคะ อันนี้ ขนมที่ทำสำเร็จมาแล้ว ถั่วนะคะถั่วถั่วถั่วลิสง ขนุนนะคะขนุนแช่แข็งก็มี โซนนี้จะเป็นอาหารที่เอาไปทำกินนะคะ ที่มันทำสำเร็จมาแล้ว ติ่มซำ พวกติ่มซำนะคะตรงนี้ นะคะมะระขี้นกนะคะมะระแล้วก็เนี่ยค่ะ ผักนะคะ ผักบุ้งข้างบนนู้นนะคะผักบุ้งกำละยี่สิบห้าโคนประมาณนี้ กวางตุ้งนะคะตรงนี้ กวางตุ้งกับผักกาดหินนะคะ อันนี้ผักบุ้งน้ำ เอ่อเคยพามาดูสำรวจในร้านนี้นะคะ ราคาสินค้าแล้วนะคะตรงตู้แช่แล้วก็ผักนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ใครยังไม่ดูคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าแพงขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้านะคะ จะพาไปดูโซนอาหารกระป๋องบ้างนะคะ มันจะมีพวกมาม่าอาหารกระป๋องพวกซอสต่างๆนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ไส้อ่อนนะคะ เดี๋ยวเอาจะเอาไปสักแพ็คค่ะ เอาไปลวกกินนะคะ แล้วไม่ไม่งั้นก็เอาไปใส่ลาบ
โอ้ มีไข่มดแดงด้วยนะคะเนี่ย ไข่มดแดงนะคะเนี่ย
ของแพงนะคะ กล้วยนะคะ มะม่วงนี้ก็แพงนะคะ ไม่ใช่มะม่วงจากไทยนะคะ โลละประมาณสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อย เนี่ยค่ะดู ดู ละมุดนะคะห้าสิบห้าโคนนะคะสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะประมาณ ห้าหกลูก
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะจ้า นึกว่าไข่มดแดงนะคะเอามามันเป็นแข็งๆนะคะแล้วมันเป็นสีขาวนึกว่าไข่มดแดง ที่ไหนได้มันคือข้าวโพดขาวจ้า ไม่ได้อ่านว่ามันคือ corn seed โอ้ยพระเจ้ากะว่าจะต้มไข่มดแดงกินซะหน่อย <laughs>